เมืองกรุงไม่รู้เขาเป็นอะไร ไม่เคยจริงใจเหมือนบ้านเรา
ทำไมน้องไม่แต่งงานตึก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 จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะครองโสดความสาวให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านะ แต่งงานเถิดน้องโยฮู
ไอ้ลัง แกคิดให้ดีนะเว้ย ฉันขอถามแกอีกครั้งหนึ่ง แกรักเธอไหม
ฮะยังจะมาถาม ไม่รักแต่รับประกันจะจัดให้หนักไปเลยฮู้
เฮ้ย ไอ้ลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่เหรอให้ตัดให้หนักใช่ไหมฮะตัดให้หนักใช่ไหม นี่ แกทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
ทำไมจะไม่ได้วะพี่ ฮะพี่เกี่ยวอะไรด้วยวะ หรือว่าพี่รักเธอ เฮ้ย พี่รักเธอใช่ไหมเมื่อไหร่วะพี่ ไหนว่ายายคนเนี้ย ไว้ใจไม่ได้ไม่จริงใจไงวะพี่
คือมันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยลัง ถึงเธอจะหน้าตาไม่ดีนะเว้ย แต่จิตใจเธอดีมากกว่าทุกคนที่ฉันเคยรู้จัก
เฮ้ยพี่ต้องเคลียร์แล้วเหรอพี่ ใครหน้าตาไม่ดี ใครจิตใจดีวะพี่ ฮะ
โถ่เว้ย ก็ดาวนินที่แกจะแต่งงานด้วยไง
ดาวนินเนี่ยนะ
ก็เออสิวะ
บ้าไปแล้วสมองพี่พิการไปแล้วหรือไงฮะถึงคิดอะไรแบบนี้ได้อะ ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ตกลง ไม่ใช่ดาวนินเหรอวะ
โอ้พี่ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่ แล้วมาชกทำไมเนี่ยฮะมันเจ็บนะเว้ยมันเจ็บนะเว้ยพี่มันเจ็บนะเว้ยพี่ดูดิดูดิดูดิ
เออวะแล้วฉันชกแกไหมวะ
จะไปรู้หรือไงอะฮะ เนี่ยมันอาการของคนหึงชัดๆหึงจนขาดสติ หึงอย่างน่าเกลียด
ฉันน่ะผิดหวังในตัวเธอมากจริงๆ เธอจะแต่งงานกับใครรักใครฉันไม่ว่าถ้าเธอรักเขาจริงๆ แต่เธอรู้อะไรไหมว่าความรักมันซื้อด้วยเงินไม่ได้ ถ้ามันซื้อด้วยเงินได้เนี่ยมันไม่ใช่ความรักเข้าใจไหม
เฮ้ย บ้าไปแล้วอ่ะ นี่มันต้องบ้าไปแล้วจริงๆอ่ะ นี่ พูดอย่างกับแบบ หึงเราอย่างนั้นอ่ะ ฮะ หึง หึง ยายดำดินอย่างเราเนี่ยนะ เฮ้ย ไปไม่ได้อ่ะ
ลูกพี่ครับ ลูกพี่ ลูกพี่ทางปลอดโปร่งโล่งสบายแล้วลูกพี่ พี่นิดพี่เนียมหลับหมดแล้วพวกคุณนายก็ยังไม่กลับมาเลย เราไปสืบราชการแล้วกันต่อดีกว่าลูกพี่ ลูกพี่ เฮ้ยลูกพี่มาถึงหนุ่มคนไหนอยู่หรือเปล่าครับ ลูกพี่ ลูกพี่ ลูกพี่
ไม่ได้คิดเลยไม่ได้คิดจริงๆเชื่อฉันนะไม่ได้คิด เมื่อกี้เองถามแบบนี้ปะวะ
<laughs> จ้าเชื่อแล้วจ้ะว่าไม่ได้คิด <laughs> เฮ้ยเราไปจัดการเรื่องนี้กันต่อดีกว่าลูกพี่ไปเร็ว ไปเร็ว
ไปสิไปสิ
อุ้ย
ไอ้ลั่น เอ็งทำอะไรของเอ็งฮะ ไหนบอกว่าไม่มีคนไง
ก็กันไงกันไว้ดีกว่าแก้นะ
โอ้ย ไปช่วยข้าหาเดี๋ยวนี้หน่อยเร็ว เขาว่า จะเดือนอะ ต้องสงสัยเราสองคนแล้วแน่ๆถึงได้ย้ายของไปแบบเนี้ย
โอ้ยลูกพี่หาไปเถอะนะมันก็อยู่แถวนี้เองแหละ เฮ้ย ลูกพี่ อะไรมีคนผ่านมา
เฮ้ย ตายแล้ว เบาๆดีกว่า หาที่ซ่อน ไปดิไปเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยตายแล้ว อย่ามา โอ้ย ลองออกไปที ไปอีกลั่นโอ้ย
โอ้ย นึกว่าจะไม่รอด ไปเร็ว
นี่พวกเธอสองคนแอบมาทำอะไรในห้องของคุณยายฉันน่ะ นี่เธอคิดว่าคุณยายของฉัน จดทะเบียนสมรสซ้อนอย่างนั้นเหรอ
นินขอโทษนะคะคุณรุ่งที่นินน่ะไม่ได้บอกเรื่องนี้กับคุณรุ่ง คือ นินเนี่ยได้หลักฐานมาเยอะเลยนะคะก็เลยต้องมาพิสูจน์ แต่ว่านินไม่ได้คิดจะ ลบหลู่ย่าเดือนเลยนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริง ย่าดาวก็ไม่ผิดนะคะ
เพราะอย่างนี้เองใช่ไหม เธอถึงได้กลับมาที่นี่ ฉันก็แปลกใจอยู่ว่าเธอจะกลับมาให้คุณยายโขกสับอีกทำไม ที่แท้เนี่ย ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
คุณรุ่งคะ นินรู้นะคะว่าคุณรุ่งอ่ะหวังดีกับนินจริงๆนินก็ไม่ได้อยากจะหักหลังคุณรุ่ง แต่เรื่องนี้ มันสำคัญกับครอบครัวของนินมากเลยนะคะ
เอ๊ะ ไหนป้าใจบอกว่า คุณยายสั่งให้ทิ้งรูปนี้ไปแล้วนี่
คือ ผมไปเป็นคนที่รื้อในถังขยะเองนะครับ
คุณรุ่งคะ คุณรุ่งอ่ะเป็นคนที่อยู่ที่ทำที่สุดในบ้านหลังนี้แล้ว นินถึงกล้าเล่าให้คุณรุ่งฟังไงล่ะคะ นินขอนะคะ คุณรุ่งอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ
นิน ฉันเข้าใจเธอนะ ฉันเข้าใจว่าครอบครัวเธอเจ็บปวดเรื่องนี้ไม่ได้ตลอดแต่ฉันก็ไม่นึกว่าเธอจะแอบทำเรื่องทั้งหมดนี้ลับหลังฉันน่ะ นี่ถ้าฉันไม่เดินเข้าไป เธอก็ไม่คิดจะบอกฉันใช่ไหม
นึกแล้ว คุณจะบอกว่า
ผมไม่ได้รักคุณครับ
คนบ้านนอกมีดีมีหัวใจ